เชิญคุณหมอเลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเสียงมันจะหล่อเกินไปนะฮะ ก็ขอบคุณทางมูลนิธิโพชฌงค์นะครับที่ให้โอกาสมาผมจะมาเล่าเรื่องเคล็ดลับสมองให้ฟังดีกว่า เพราะว่า ทุกอย่างมันเริ่มจากสมองเนาะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อกี้ พี่อ๋อง เกริ่นไปแล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะมาฝึกสติก็อย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์วรพัฒน์บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเนาะไม่จำเป็นต้องหลับตา เดี๋ยวจะบอกนะครับมันมีแบบ108 1,009กระบวนท่าในการฝึกสติ อยู่ที่ว่าถูกจริตใครบ้างก็เอาไปใช้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ทำอันนี้ก่อนดีกว่าเปิดไฟสว่างหน่อย เคล็ดลับข้อที่1ของสมองนะครับสมองเกิดมาเพื่อคิดลบทุกคนทราบไหมครับ เราไม่เคยเสียตังค์ไปจ่ายเงินให้กับมาฝึกคิดลบกันเถอะ ไม่มีเนาะเรามีแต่เชวิยากรมาฝึกคิดบวกให้เราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าโทษตัวเองว่าทำไมเราคิดลบอย่าโทษคนอื่นว่าทำไมคนอื่นคิดลบเพราะว่าสมองเกิดมาเพื่อคิดลบ ส่วนที่คิดบวกตลอดเวลาเนี่ยก็ไม่สมดุลสมองมันต้องสมดุลเนาะคือถ้าเราโลกสวยทั้งวันอะ เราก็ตายเร็วผมบอกเลย เราก็จะไม่ระมัดระวังอะไรเลยคือความกลัวเนี่ยมันจะมี healthy fear นะครับ healthy fear คือเราจำเป็นต้องกลัวเพื่อเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้มันต้อง balance ดีๆนะครับ เคล็ดลับข้อ2เมื่อกี้ที่อาจารย์วรพัฒน์พูดไปแล้วด้วย สมองสร้างภาพตามคำที่ได้ยินเสมออันนี้ทุกคนทราบไหมครับ หรือคำที่เราคิดเนี่ยสมองจะสร้างภาพตามคำนั้นคำว่าห้ามคำว่าอย่าคำว่าไม่สมองกรองทิ้งหมดเลยครับอันนี้ที่พูดมาวิทยาศาสตร์ล้วนๆแต่จริงๆก็คือมันก็มีธรรมชาตินี่แหละแล้ววิทยาศาสตร์ก็พยายามพิสูจน์มาให้มันเป็นเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ อาจารย์บอกไปแล้วสตรอเบอรี่สีแดง เวลาเราเดินผ่านสนามหญ้ามีป้ายปัก อย่าเดินลัดสนาม ภาพในหัวเราคือ กูเดินลัดไปแล้วเรียบร้อย เห็นไหมเพราะฉะนั้น วิธีพอเรารู้เรื่องเคล็ดลับสมองเนี่ยชีวิตเราจะง่ายขึ้นจริงๆนะครับ เรารู้แล้วว่าสมองสร้างภาพตามคำที่ได้ยินเสมอ เพราะฉะนั้นอยากให้เกิดพฤติกรรมอะไรก็ใช้คำนั้นเลย อันนี้มันจะมีเคล็ดลับข้อ3ครับต่อจากข้อ2เลย คำที่เฉพาะเจาะจงภาพยิ่งชัด ถามว่าทำไมต้องทำให้สมองมีภาพในหัวที่ชัดเพราะว่า เราจะทำตามภาพในสมองที่ชัดที่สุดเสมอ ผมจะยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นคำว่าใช้คำเชิงบวกเนี่ยจริงๆมันมี คนที่เข้าใจเรื่องหลักการสมองที่จะเข้าใจว่าคำเชิงบวกเนี่ยมันไม่ใช่คำจิตวิทยานะครับมันเป็นคำที่เอาไว้ สะกดสมอง สะกดสมองนะครับ เช่น ลูกเลิกขี้เกียจได้แล้ว ผมบอกทุกท่าน ทุกท่านเดี๋ยวเบรกแล้วอย่าเข้ามาสายนะครับ อนาคตมันยังไม่เกิดเนาะแต่ภาพมันเกิดแล้ว คำยิ่งเฉพาะเจาะจงภาพยิ่งชัด ไม่ต้องตอบผมนะเดี๋ยวผมจะมีคำถามถามให้แล้วดูว่าเกิดอะไรในหัวท่านทุกท่านมีบ้านใช่ไหมครับ มีนะครับ คำถามผมคือบ้านของท่านอยู่ซอยไหนครับ ตอนนี้ภาพในหัวท่านอยู่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เห็นซอยบ้านเนาะ ผมจะใช้คำที่เฉพาะเจาะจงขึ้นทุกท่านมีห้องนอนใช่ไหมครับเอาห้องนอนเรานะ กำแพงห้องนอนท่านสีอะไรครับ ไม่ต้องตอบผมนะไม่อยากรู้ <laughs> แต่ภาพตรงนี้เห็นป่ะสมองสร้างภาพตามคำที่ได้ยินเสมอ ภาพยิ่งเฉพาะเจาะจง คำยิ่งเฉพาะเจาะจงภาพยิ่งเฉพาะเจาะจง เราอยากเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกแทนที่เราจะบอกเสมอว่า ฉันเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดีเลยฉันจะเลิกเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดีแล้วคำว่าเหมือนเดิมฮะอย่าไม่เลิกห้ามสมองกรองทิ้งก่อนแต่อันนี้จะมีข้อยกเว้น ถ้าตามด้วยคำที่ดีมันจะดีแต่เอาข้อยกเว้นออกไปก่อนนะครับ ห้ามไม่อย่าเลิกเนี่ยสมองกรองทิ้งก่อนเป็นคำที่สมองไม่ได้ยิน พ่อจะทำตัวให้ดีขึ้นคำนี้ดีขึ้นไหมครับ ภาพมันเปลี่ยนแล้วเนาะลูกเลิกขี้เกียจสิกับลูกขยันขึ้นหน่อยสิภาพเปลี่ยนใช่ไหมครับแต่ภาพมันเบลอไง คนที่ได้ยินคำพวกนี้ถ้าสร้างภาพที่ยังเบลอ น้อยมากที่จะรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร คราวนี้เราต้องแปลงคำว่าขยันอยากเห็นลูกทำอะไรว่าขยันก็ใช้คำอะไรครับ อยากเห็นลูกท่องศัพท์5คำก่อนนอนทุกคืน ภาพชัดไหมครับ แล้วมันมีเซลล์ประสาทอยู่กลุ่มหนึ่งเรียกว่าเซลล์ประสาทกระจกสะท้อนครับ mirror neuron เรามีตั้งแต่เด็ก สังเกตไหมครับเวลาเด็กเล่นกันเนี่ย เวลาเด็กเล่นกันเนี่ยครับ เราจะ เห็นว่าเด็กไม่ค่อยมีอะไรต่อต้านกัน เพราะว่าเซลล์สมองกลุ่มนี้มันลอกเลียนแบบกัน เวลาเราหาวเวลาเราเห็นคนอื่นหาวทำไมเราหาวตาม ถ้าเป็นจิตวิทยาสมัยก่อนยังไม่มี brain base นะครับเขาจะให้เราทำแบบนี้ครับ ถ้าอยากรู้ว่าใครแอบชอบเราอยู่ นั่งคุยกันในกลุ่มเพื่อนและให้เราลองแกล้งหาวครับ ใครหาวตามเราคนนั้นสนใจเราอยู่ เคยได้ยินไหมฮะ <laughs> แต่มันมีข้อยกเว้นอันเดียวเลยก็คือถ้าสมองเราต่อต้านคนคนนั้น เราจะไม่สร้างเราจะไม่ก๊อปพฤติกรรมนั้นมาเป็นของเราเพราะฉะนั้นเด็กที่ต่อต้านเราคนที่ต่อต้าน mindfulness เขาจะไม่ก๊อปวิธีคิดไม่ก๊อปอะไรของเราทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้เป็นผลของ mirror neuron ผมตามด้วยครับเคล็ดลับข้อที่4แล้วกันเนาะ เราทราบไหมครับว่าใน1นาทีอันนี้จะมีรางวัลละ ผมเห็นใครยกมือก่อนผมให้คนนั้นตอบก่อนแล้วกันนะครับ ใน1นาทีสมองของเราสามารถคิดเรื่องต่างๆได้สักกี่เรื่องครับไม่ต้องคิดจบเรื่องก็ได้นะครับ ยกมือครับ 60,000 กว่าเรื่อง เอา1นาทีฮะ1นา <laughs> ทีสมองของเราสามารถคิดเรื่องราวต่างๆได้อันนี้เป็นงานวิจัยนะครับ ไม่ 60,000 นะครับมีใครประมูลมากหรือน้อยกว่านั้นไหมครับ มีรางวัลนะครับแม้ว่าไม่รู้รางวัลจะเป็นอะไรก็ตาม35 35ใช่ไหมครับ มีใครให้มากหรือน้อยกว่านั้นไหมครับเชิญครับข้างหลังครับ เท่าไหร่นะครับ60โอเคข้างหน้าเท่าไหร่ครับ130อ่ะพอละเอาได้ครับอีกท่านหนึ่งครับเชิญครับ50มีคนตอบถูก มันเป็นค่าเฉลี่ย 60,000 ตัดทิ้งนะฮะเราเป็นบ้าไปแล้ว1นา <laughs> ทีเราไม่สามารถคิดทิ้งเป็นหมื่นๆเรื่องนะครับเราสมองเราทำงานหนักเกินไป35น้อยไปครับ ไม่ต้องยกแล้วครับจะเฉลยแล้ว เห็นไหมเพราะผมว่ามีรางวัลปุ๊บทุกคนจะเริ่มแบบอะไรก็ตามขอให้ฉันได้ตอบ งานวิจัยบอกเลยครับใน1นาทีสมองของมนุษย์สามารถคิดเรื่องราวต่างๆได้ประมาณ 50-60 เรื่องต่อ1นาทีครับ เพราะฉะนั้นใครที่ตอบ50กับ60เดี๋ยวรับของรางวัลนะครับคนละ1เล่ม ใน 50-60 เรื่องต่อนาทีเราคิดเป็นเรื่องบวกหรือเรื่องลบครับ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องลบเพราะกฎข้อ1คือสมองเกิดมาเพื่อคิดลบยกเว้นคนที่ฝึกสติแล้ว โอเคนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละผมจะนำไปสู่เคล็ดลับอันต่อไปเลยดีกว่า อันนี้เคล็ดลับเรื่องของ mindfulness ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราสามารถกระตุ้นสารในสมองเราให้หลั่ง4ตัวนี้ได้ คุณจะมี mindfulness โอเคนะครับ อันนี้เพิ่งถูกค้นพบมาไม่ถึง50ปี แต่จริงๆเนี่ยมันอยู่ในธรรมชาติของเราอยู่แล้วนะครับ ผมเรียกสารพวกนี้ว่าสารสมองสร้างสุขแล้วกันนะครับสสสส เรามีสสสใช่ไหมครับผมให้4สเลยสารสมองสร้างสุขโอเคนะครับ4ตัวนี้ มันจะมีอานิสงส์ไม่เหมือนกัน นะครับ สมองของเราสามารถปรนเปรอให้เรามีความสุขได้4รูปแบบ ความสุขของมนุษย์เนี่ยมี4รูปแบบที่สมองจัดให้เราได้เลยไม่ต้องไปพึ่งพิงใครทั้งสิ้น ตัวแรกก็คือผมเรียกมันว่าโดสแล้วกันฮะ DOSE มันเป็นชื่อตัวย่อของสารแต่ละชนิด ตัว D เนี่ยผมตั้งชื่อว่าเป็นน้องจอย เพราะว่าถ้าสารตัวนี้มาปุ๊บเราจะรู้สึกว่าความสุขของเราเนี่ยเกิดจากความสนุกสนานเฮฮา enjoy ชีวิต ในห้องนี้นะครับ มีใคร เดินช้อปปิ้งอยู่แล้วเห็นของชิ้นหนึ่ง แล้ว อยากซื้อของชิ้นนี้ให้คนคนหนึ่งโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเลยเคยเกิดขึ้นกับเราไหมครับ อันเนี้ยมันเกิดจาก ตอนนั้นนะตัว D ก็คือโดพามีนหรือน้องจอยได้หลั่งมาแล้วเราทำให้เกิดความรู้สึกแบบนี้นะครับเป็นการให้แบบที่แท้จริงเป็น true giver คือให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทนเลยให้เพราะว่าอยากจะให้จริงๆอันนี้เกิดจากโดพามีนหลั่ง ในห้องนี้มีใครมีประสบการณ์แบบนี้ครับวันนี้ทำงานไม่สำเร็จ งานยังไม่เสร็จแต่อยากฉลองให้ตัวเอง บ่อยมาก หมูกระทะทุกร้านมาหมดแล้ว ความรู้สึกที่อยากให้รางวัลตัวเองแบบนี้ก็เกิดจากน้องจอย ในห้องนี้มีใครที่หรือมีเพื่อนหรือตัวเราก็ได้นะครับที่มีความรู้สึกว่า เจอปัญหาไม่เป็นไร ข้างนอกมีคำตอบรอเราอยู่ เรามีหน้าเพื่อนใครโผล่ขึ้นมาไหมครับคือเป็นมนุษย์ที่แบบเป็นมนุษย์ที่มีความเป็นไปได้ครับ ถ้าภาษาสมัยใหม่ก็ positive people ใช่ไหมครับมนุษย์คิดบวก ในจริงๆก็ไม่อยากจะพูดศาสนาเยอะนะครับเพราะว่าอาคมก็ไม่ค่อยแก่งกล้าเท่าไหร่ <laughs> พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเรียกมนุษย์คิดบวกว่า ท่านเรียกคนกลุ่มนี้ว่าอะไรครับอย่ายกมืออะไรมีรางวัลอีก พระพุทธองค์เนี่ยเรียก positive people ในภาษาของท่านเรียกคนกลุ่มนี้ว่าอะไรครับ สัมมาทิฏฐิมีใครจะประมูลอะไรอีกไหมครับ ตอบมาเลยครับไม่มีผิดครับแค่ไม่ถูก ครับ บัณฑิตนะครับโอเคมีท่านอื่นอีกไหมครับเชิญครับ อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่นี่คือเสย เวลาไปพูดเรื่องพวกนี้ให้กับผู้บริหารหลายองค์กรนะครับ ก็จะบอกว่าอ๋อ วัวพ้นน้ำ ห้องนี้มีใครตอบวัวพ้นน้ำไหมครับเผื่อได้รางวัลซึ่งจะไม่ได้ ท่านเรียกว่าผู้ที่มีจิตใจเบิกบานครับ คือ positive people คือคนที่มนุษย์ที่มีความเป็นไปได้แม้เจอปัญหา เพราะนั้นคนที่เป็น negative people ท่านก็เรียกว่าผู้ที่มีจิตใจหดหู่เศร้าหมอง โอเคครับอันนี้เรารู้มาตั้งนานแล้ว คราวนี้ในทางเวลาเราเริ่มเครียดเราเริ่มสติแตกสติเนี่ยมันคือสมองส่วนหน้าเรานะครับ PFC Prefrontal Cortex ต้องฝึกอันนี้เป็นสมองใหม่ต้องฝึกนะครับ สติแตกคือสติเนี่ยมันไปแล้วแล้วก็เลยมีอารมณ์เข้าครอบงำเพราะอารมณ์ทำงานเร็วกว่าสติหลายพันเท่า อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าคำว่าอารมณ์ครอบงำสติแตกสติหลุดคืออันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เวลาจะกระตุ้นน้องจอยเนี่ย เวลาเรามีความสุขเนี่ยน้องจอยออกมาอยู่แล้ว ในทางกลับกันสิ่งที่เรารู้พวกนี้เนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราเริ่มเครียดหรือเราที่เราอยากจะมีความสนุกเพิ่มขึ้นในชีวิตขณะที่เรากำลังเริ่มมีความทุกข์เนี่ยครับ วิธีกระตุ้นง่ายๆเคยได้ยินคำว่ายิ้มสู้ไหมครับ อันนี้เป็นคำที่เราได้ยินมาตั้งแต่บรรพบุรุษใช่ไหมครับยิ้มสู้ เขาบอกว่า แค่เราฉีกยิ้ม มันจะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ความคิดลบสามารถคิดต่อไปได้ แค่ฉีกยิ้มเพราะฉะนั้นเวลาเริ่มแบบตัวเองคิดลบฉีกยิ้มก่อนเลย ฉีกยิ้มแบบไม่มีเหตุผล เรียกว่าฉีกยิ้มแบบ mindfulness โอเคไหมครับ แต่ต้องฉีกยิ้มนะคุณจะแค่อมยิ้มมุมปากไม่ได้มันจะส่งสัญญาณไปที่สมองไม่พอ ถ้าสัญญาณส่งไปแรงพอมันจะไปเคาะประตูโรงงานให้สร้างน้องจอยออกมาพอเรายิ้มได้สักพักหนึ่งอ่ะอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงสัก 2-3 นาทีครับฉีกยิ้มไปเลยนะ สักพักหนึ่งจะมีน้องจอยหลั่งออกมาจากหัวเรา ยิ้มสักพักหนึ่งเราจึงจะเริ่มรู้สึกว่า โลกนี้มันก็มีอะไรสนุกเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนั้นน้องจอยออกมาแล้ว ก็เลยเป็นที่มาของยิ้มสู้นะครับ คราวนี้การยิ้มเนี่ยมันใช้เวลานาน เขาเลยค้นพบวิธีที่2ซึ่งพลังแรงกว่า เรียกว่าการหัวเราะหัวเราะแบบไม่ต้องมีเหตุผล ก็เลยเป็นที่มาของ Laugh Therapy ที่เขาใช้บำบัดคนไข้ที่วิตกกังวลหรือว่าโรคซึมเศร้าพวกนี้โรงงานน้องจอยปิดแบบนาน ก็เลยคิดลบไปเรื่อยๆคิดลบไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่อยากใช้ยาก็ทำพฤติกรรมบำบัดอันนี้ก็คือทำ Laugh Therapy ของเรายังไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นว่าต้องซึมเศร้า วันๆเราก็เศร้าได้เพราะนั้น Laugh เถอะเอง Laugh Therapy หัวเราะแบบไม่ต้องมีเหตุผลคราวนี้เวลาเราเครียดจริงเนี่ยเราหัวเราะไม่ออก สมองจะไม่ยอมตายนึกออกไหมครับสมองเนี่ยจะไม่ยอมให้ตัวเองแย่ เวลาเราเริ่มเครียดสังเกตไหมครับคนส่วนใหญ่จะเอาตัวเองออกจากที่ตรงนั้นไป อันนี้เป็นคำสั่งสมองอัตโนมัติเลย บางคนเริ่มเข้าห้องน้ำผมไปถามพนักงานหลายคนเวลาเครียดทำไงเข้าห้องน้ำครับไปทำอะไรไปฟังเพลง เด็กสมัยใหม่ทำยังไงครับเวลาเครียด ฉีกยิ้มนี่ทำยังไงรู้ไหมเซลฟี่ ต่อไปนี้เวลาเครียดทำไงครับอยากมี mindfulness เซลฟี่ ถ้าเจ้านายมากวนหนูกำลัง mindfulness ขอเวลาหนูสัก30 วิแต่ถ้าอยากทำ mindfulness หมู่ เซลฟี่หมู่ โอเคนะครับ การหัวเราะก็เหมือนกัน นึกภาพอะไรก็ได้ที่ทำให้ได้อมยิ้มได้หัวเราะฮึๆ <laughs> โอเคนะเด็กสมัยใหม่ทำไงครับ ช้อปปิ้งออนไลน์ ในที่ทำงานครับไม่ต้องช็อปนะเข้าไปดูยังไม่ F แล้วก็เริ่มหัวเราะกับตัวเอง เขาเลยบอกว่า Laugh Therapy เนี่ยเป็นอันหนึ่งที่ไปกระตุ้นน้องจอยได้นะครับ เขาเลยมีคำคำที่ว่าหัวเราะเป็นยาวิเศษ แต่ถ้าคุณหัวเราะโดยไร้สาเหตุ คุณต้องการยา เดี๋ยวออกไปรับยาช่องประสาทนะครับ <laughs> อันนี้มันมีหลายวิธีมากที่กระตุ้นน้องจอยนะครับซึ่งพวกนี้ทำให้เรามีความสุขขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีสติเรียกสติได้เขาเรียกว่าพฤติกรรมที่ทำให้เกิด mindfulness นะครับ อันที่สองคือน้องเลิฟ อ๋อผมลืมไป น้องจอยอันหนึ่งที่สำคัญมากซึ่งจำเป็นต้องปลูกฝังในคนไทยเลยก็คือเรื่องน้องจอยจะออกมาได้คือ เมื่อเราไปชมคนอื่นความรู้สึกที่เราอยากชื่นชมคนอื่น เกิดจากโดพามีนหรือน้องจอยหลั่งเราถึงอยากชมคนนี้อยากชมเรื่องนี้อยากชมการจัดงานวันนี้ดีจังเลยเงี้ยมันเกิดจากน้องจอยมันหลั่ง อันนี้เวลาถ้าเราเครียดหรือเราเป็นมนุษย์คิดลบประมาณนึงเนี่ยน้องจอยมันจะไม่ค่อยหลั่งเราจะไม่ค่อยอยากชมใคร ผมเคยไปถาม CEO หลายท่าน ว่า ตอนท่านเครียดเรื่องงานประชุมและเครียดเนี่ยทำยังไงท่านถึงจะรู้สึก enjoy สนุกขึ้น ผมโชคดีดีกว่าเอางี้ผมโชคดีองค์กรที่ผมเข้าไปร่วมด้วยหลายองค์กรเนี่ย CEO จะตอบว่าเดี๋ยวจะออกไปหาเรื่องชมลูกน้อง เพราะว่าพอชมลูกน้อง พอชมลูกน้องปุ๊บจะรู้สึกดี โดพามีนหลั่งแล้วกลับมาทำงานได้ดีขึ้นเพราะนั้นต้องออกไปหาเรื่องชมคนอื่นนะครับคราวนี้ love hormone เนี่ย ตัว love เนี่ยสำคัญมากๆนะครับเป็นหนึ่งในตัวที่ทำให้เราเกิด mindfulness love hormone เนี่ยมันชื่อออกซิโทซินก็คือตัว O ครับ ออกซิโทซินนะจริงๆถ้าต้องการให้ออกซิโทซินหลั่งเยอะๆเลยนะ คือต้องมีเพศสัมพันธ์ <laughs> นึกออกไหมครับแต่ว่าอยากให้ลูกน้องรักเรา มันก็ดูจะผิดผีเกินไป นึกออกไหมครับไม่ได้แต่ว่าเขาค้นพบว่ามันมีวิธีอื่นอีกที่สามารถกระตุ้น love hormone ได้แต่อาจจะไม่เยอะเท่ากับการ make love นะครับ อันหนึ่งก็คือที่อาจารย์วรพัฒน์ก็พูดไปแล้วแหละ นะครับว่า gratitude การขอบคุณใครสักคน พวกนี้จะหลั่ง love hormone ออกมาได้ รวมถึงการแผ่เมตตาอันเนี้ย paper ลงเลย เมืองนอกลงชัดเจนเลยว่าตอนนั้นผมไปนั่งศึกษาเรื่องนี้ว่ามีคำว่า Metta M E T T A Metta prayer ครับ นั่งอ่านอยู่สักพัก อ๋อ เมตตานี่หว่า <laughs> ทับศัพท์นี่นามันคือการแผ่เมตตานี่แหละครับการแผ่เมตตาจะทำให้ love hormone หลั่ง love hormone เป็นฮอร์โมนที่แปลกมาก การกอดก็ทำให้ love hormone หลั่ง การขอบคุณ คนที่ได้รับคำขอบคุณก็ love hormone หลั่งให้เรานะ ถ้าเราขอบคุณตัวเองเราก็มีความรักหลั่งให้ตัวเองเราจึงรักตัวเองมากขึ้นเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นจากการที่เรามี love hormone หลั่งให้เรา ความแปลกของ love hormone ก็คือว่าการที่คุณจะไปกอดใครการที่คุณจะไปขอบคุณใครการที่คุณจะเอาของไปให้ใครให้เขากลายเป็นผู้รับเนี่ยครับ มันต้องไปด้วยเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์เวลาเราเหนื่อยๆในที่ทำงานแล้วเจ้านายมาบีบไหล่เราเบาๆไม่ต้องพูดอะไรเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าการบีบนวดครั้งนี้เขากำลังส่งภาษาอะไรให้เรา เกิดจากเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์เนาะแต่พอบีบไปสักพักนึงถ้าเจตนารมณ์เปลี่ยน มันจะกลายเป็นฮาราส ละเมิด <laughs> ล่วงละเมิดเพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ในการจะสร้าง love hormone จะต้องนิ่งตลอดเวลา ต้องแรงและนิ่งตลอดเวลารวมถึงการแผ่เมตตา การแผ่เมตตาเนี่ยตีพิมพ์ชัดเจนนะครับไม่ต้องท่องบาลีก็ได้ ผมไปสอนเรื่องนี้เยอะมากเลยแล้วก็มีพวกนักเรียนชอบลองของ สอนเสร็จปุ๊บ บอกว่า เราเกลียดใครนะ กรณีที่เราเกลียดใครนะ งั้นเราก็ฝึกตัวเองเนาะเดี๋ยวเราจะแผ่เมตตาให้เขาไม่ต้องท่องบาลีไม่ต้องอะไรครับแค่นึกชัดๆเจตนาดีๆเลยนะแน่นๆอยากให้เจ้านายคนนี้มีความสุขในการทำงานจังเลย ขอให้เขาคือพูดอย่างนี้ได้เลยแต่ต้องเจตนารมณ์ต้องชัดเจนมากๆมีหลายคน กลับมาบอกผมว่าอาจารย์ลองไปทำแล้ว ตอนแรกคิดว่าสายมู แต่พอไปลองทำแบบต้องตั้งใจจริงๆแล้วอยากให้เขามีความสุขจริงๆแล้วว่าแผ่ไปอย่างเงี้ย แม้คนนั้นจะอยู่ต่างประเทศนะก็รับรู้ได้นะ แล้วเขาก็จะเริ่มมี love hormone หลั่งให้กับคนที่แผ่ให้เขา ลูกศิษย์ก็จะมาบอกว่า ตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อแต่หนูอยากจะลองของ มันมีเจ้านายอยู่ญี่ปุ่นนะจุกจิกมากเลย หนูก็เลยแบบตั้งใจแผ่เมตตาก็เลยว่าขอให้เขามีความสุขแบบตั้งใจมากๆเลยนะ อาจารย์วันรุ่งขึ้นเขาโทรมาเขาถามหนูว่าเป็นยังไงบ้าง เขารู้นะว่าหนูเหนื่อยบอก ทำงานมาด้วยกัน10 ปีไม่เคยพูดค่ะอาจารย์หนูแผ่ทีเดียวค่ะจากนั้นหนูแผ่ทุกวันเลยค่ะ <laughs> ไปลองดูได้ อันนี้ love hormone เนี่ยอีกอันหนึ่งซึ่งจะเกี่ยวข้องกับ คุณป๊อตด้วย ทำให้เกิด mindfulness ก็คือว่าการร้องเพลงครับ การร้องเพลงช้าครับเพลงเร็วทำให้เกิดน้องจอยเนาะสนุกสนานเพลงที่ติดชาร์ตเร็วส่วนมากเนี่ยจะเป็นเพลงเร็ว เพราะว่าสมองชอบความฮาเพราะนั้นน้องจอยออกมาปุ๊บเนี่ยเพลงพวกนี้จะติดหูเร็วมากแล้วขึ้นชาร์ตเร็วแต่เพลงพวกนี้จะ drop เร็ว ขณะที่เพลงอมตะเพลงร่วมสมัยเราเนี่ยมันจะเป็นเพลงจังหวะค่อนข้าง medium ถึงช้า พวกเราจบการศึกษากันมาครับ เรามีเพลงประจำรุ่นไหมครับ อาจจะไม่ใช่เพลงของเรานะ อาจจะเป็นเพลงพี่หนุ่ยไมโครนี่รุ่นไหนไม่รู้นะฮะ อาจจะเป็นเพลงดาวกระดาษปนัดดา พอเราผ่านไปหลายๆปีเนี่ยพอได้ยินเพลงนี้ภาพความทรงจำเก่าๆที่ดีมันกลับมาใช่ไหมอันเนี้ย เขาพิสูจน์แล้วครับว่าเพลงจังหวะช้าๆสามารถกระตุ้นให้สมองของเราสร้าง love hormone ให้เรารู้สึกผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นได้นะครับ สิ่งที่อยากให้ทำต่อไปก็คือว่า ผมบอกว่าการกอดเนี่ย การกอดเป็นอันหนึ่งที่กระตุ้น love hormone ได้ดีแต่ต้องมีเจตนารมณ์ที่ถูกต้อง เราเคยกอดตัวเองบ่อยแค่ไหนครับ เพราะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็คือว่า4ตัวนี้เขาพิสูจน์แล้วว่าไม่ต้องพึ่งพาใครสุขได้ด้วยมือเรานะครับ <laughs> สุขได้ด้วยมือเรา เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่าน ขอบคุณตัวเอง แล้วก็กอดคราวนี้วิทยาศาสตร์บอกแบบนี้งานวิจัยว่าเราต้องกอดอย่างน้อยกี่วินาทีถึงจะเริ่มกระตุ้น love hormone ได้ อยากประมูลไหมครับแต่ไม่มีรางวัล30 วิ มีใครจะให้มากหรือน้อยกว่านั้นไหมครับ การศึกษาบอกว่าการกอดกันอย่างน้อย10 วินาที จะทำให้คลายกังวลได้ คลายความวิตกกังวลได้ การกอดกันที่นานถึง20 วินาที จะทำให้คลายเศร้าได้ อันนี้ผมจะใช้ ประยุกต์เอาแล้วกันเนาะเอาทุกกระบวนการที่ทำให้เกิด love hormone หลั่งโดยไม่ต้องมีเซ็กกันตอนนี้นะครับ การกอดการสัมผัสการขอบคุณการแผ่เมตตาเนาะผมอยากให้พวกเราทำกับตัวเองหมายความว่า นึกก่อนว่าวันนี้เราจะขอบคุณตัวเองเรื่องอะไร เสร็จแล้วกอดตัวเองแล้วเดี๋ยวผมจับเวลาให้จะหลับตาลืมตาก็ได้แต่สมองชอบให้หลับตา สมองกูนี่แหละ <laughs> สมองชอบให้หลับตาไปจะตัดสัญญาณต่างๆหมดทุกคนหลับตา นึกว่าจะขอบคุณตัวเองว่าอะไรแล้วก็เริ่มกอดตัวเองครับ กอดแบบแน่นๆที่สุดเลยนะแน่นที่สุดเลยครับ ขอบคุณตัวเองไปด้วยครับเดี๋ยวผมจับเวลาให้ อย่าขอบคุณตัวเองยาวไปนะครับเดี๋ยวจะยาวกว่าหนังสือของอาจารย์วรพัฒน์ ทุกคนลืมตาครับ เป็นไงบ้างครับ กอด mindfulness เมื่อกี้เรามียิ้ม mindfulness ไปเนาะยิ้มเรียกยิ้ม mindfulness หัวเราะ mindfulness กอด mindfulness เดี๋ยวก็ไปกลับไปมีเซ็กแบบ mindfulness ขอบคุณแบบ mindfulness แผ่เมตตาแบบ mindfulness ชมแบบ mindfulness นะครับ ตัวที่3เนี่ยสำคัญที่สุดในเรื่อง mindfulness เลย คือถ้าเราไม่กระตุ้นน้อง love หรือน้อง joy ก็ได้นะ ถ้าเรากระตุ้นตัวที่3ตรงๆอันเนี้ย very mindfulness เรียกว่าตัว S ก็คือ serotonin ผมตั้งชื่อว่าเป็นน้อง peace แปลว่าความสงบสุขจากข้างในเป็น inner peace ไม่ต้องอ่านงานวิจัยก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติผมมีคำถามง่ายๆครับว่าเวลาท่านอยากให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายนะไม่ใช่สนุกนะไม่ได้อยากรู้สึกสนุกไม่ได้อยากถูกรักแต่อยากรู้สึกผ่อนคลาย relax ท่านเอาตัวเองไปทำอะไรบ้างครับ นอนดีครับ ทำอะไรครับ กิน โยคะ มีใครทำอย่างไรถ้าต้องการให้ตัวเองรู้สึก relax เอาตัวเองไปทำอะไรบ้างครับ สปา นอน โยคะกินนวด อย่างอื่นไหมครับ ฟังเพลงมีอะไรไหมครับร้องเพลงมีอะไรไหมครับ เตะเข้าป่าโอเคครับ ได้หมดเลยครับอันนั้นแหละคือสิ่งที่วิทยาศาสตร์บอก และสิ่งพวกนี้ทำให้เกิดเซโรโทนินเซโรโทนินออกมาปุ๊บทำให้รู้สึกสงบมีสติ และผ่อนคลาย นะครับ ก็ทุกท่านที่บอกมาถูกหมดเลยครับเพราะนั้นเห็นไหมครับว่า mindfulness เนี่ยมันเกิดได้ทุกอย่างเลย นะครับ อันสุดท้ายคือน้อง Fresh น้อง Fresh ของผม น้อง Fresh เนี่ยก็คือน้องเอนดอร์ฟินเนาะ เอนดอร์ฟินที่ไม่ใช่วงคุณดาตอนที่ผมทำการศึกษาเรื่องนี้ผมเข้า Google นะ จะหาโมเลกุล ของเอนดอร์ฟินว่ามันหน้าตาไงพิมพ์เอนดอร์ฟินใน Google 12 หน้าแรกเป็นรูปดาเอนดอร์ฟิน <laughs> ผมรู้สึกว่าเราภูมิใจในคุณดามากๆ เอนโดรฟินเนี่ยกระตุ้นได้วิธีเลยครับคือออกกำลังกาย เท่านั้นเลย นะครับ บางกิจกรรมเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องกระตุ้นทีละตัวบางกิจกรรมสามารถกระตุ้นทีละ3ตัว4ตัวได้เลยนะครับเช่น เราออกไปสูดอากาศตอนเช้ามีแดดอ่อนๆแล้วก็ฮัมเพลงเบาๆไปด้วย ออก DOS ออกหมดเลยครับ โอเคนะ อันนี้อาจารย์วรพัฒน์พูดถึงคำว่าหนังสือเล่มหนึ่งคือ flow นะครับ flow ผมว่าทุกท่านน่าจะมีประสบการณ์เวลาเราทำอะไรเพลินๆจนกระทั่งลืมวันลืมคืนไม่หิว แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำด้วย อันนี้เรียกว่า flow ของสมาธิ เกิดจากโดพามีนครับ แปลว่าถ้าเราต้องการให้โดพามีนออกมาสม่ำเสมอเรื่อยๆก็ทำอย่างที่ผมบอกเนาะยิ้มหัวเราะไปชมคนอื่นซะ นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ก็ไปติดตาม YouTube ผมได้แล้วกันเพราะว่าพูดตัวละชั่วโมงเลยนะครับอันนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆว่าจริงๆ mindfulness เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆคือบอกเลยว่าไม่ค่อยได้เข้าวัดถ้าเข้าไปก็จะไปมูนะครับ เพราะนั้นอย่าหวังพึ่งธรรมะจากผมไม่มีมีแต่ธรรมชาตินะครับ สิ่งเหล่านี้ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยมันสามารถทำให้เกิด mindfulness ได้ทั้งสิ้น นะครับ ก่อนจะจบเนี่ยผมจะมีท่าไม้ตายอันหนึ่งเขาเรียกว่าท่าไม้ตาย mindfulness ท่านี้ ผมพยายามไปหา paper ว่ามันคืออะไรทำไมมันถึงเกิดกลไกอะไรขึ้นในสมองเราเราถึงไม่สามารถทำอะไรบางอย่างได้ เวลาเรารู้สึกหมดหวังหมดพลังแล้วอยากเรียกสติ เวลาเรารู้สึกท้อแท้เหนื่อย ให้เราทำท่านี้ครับท่านี้มันมีองค์ประกอบต่อไปนี้ อันที่หนึ่งเลยนะอันที่หนึ่งเลยต้องฉีกยิ้มก่อน สมมติตอนนี้ทุกคนกำลังคิดเรื่องเครียดแล้วบอกอุ๊ย อยากเรียกสติฉีกยิ้มก่อนฉีกยิ้มปุ๊บเงยหน้า ยืดตัวถ้านั่งอยู่ก็ยืดเต็มที่นะครับบังเอิญตรงนี้น่าจะยืนลำบากถ้ายืนได้ก็ยืนยืดตัว เปิดหน้าอกหมายถึงเปิดหน้าอกไม่ใช่เปิด สมองสร้างภาพตามคำที่ได้ยินเสมอ เขาเรียกอะไรอ่ะเปิดอกยืดหลังให้สุด แอนแขนออกไปให้ไกลที่สุดข้างหลังนะครับถ้าทำได้ระวังฟาดหน้าคนอื่นนะ แล้วถ้าเรายืนเนี่ยมันก็จะเป็นท่านี้ ท่านี้เป็นท่าที่พิสูจน์แล้วว่า ถ้าคุณคิดอะไรลบๆอยู่ คุณกำลังเครียดๆอยู่ท่านี้มันจะไม่สามารถทำให้คุณคิดลบต่อไปได้เลย ท่านี้ทั้งหมดเนี่ยจะกระตุ้น DOSE เกือบมาหมดออกมาเกือบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยไม่ต้องใช้ท่าเรียก full ท่าเนาะท่าเต็ม บางคนแค่ออกไปแหงนหน้ามองฟ้าแล้วรู้สึกดีขึ้น มันก็ใช้แค่บางส่วนของท่านี้ก็ได้นะครับท่านี้ผมไปค้นมาละมันมีชื่อ มันเรียกว่าท่า freedom Freedom นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ตัวเองมีสติก็ทำท่า Freedom ก่อนเลย สุดท้ายเนี่ยผมก็จะฝากเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับว่า จริงๆมันจะเรียกว่าสติเรียกว่า mindfulness เรียกอะไรก็เรียกมันไปเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่ว่ากฎของการมีความสุขก็คืออย่าคิดมาก กฎข้อแรกเลยครับคืออย่าคิดมาก อาจารย์วรพัฒน์ว่าสิ้นคิดเนาะ สิ้นคิดเดี๋ยวก็ตีความกันผิดอีกนะครับ ก็กฎข้อแรกของการมีความสุขคืออย่าคิดเยอะนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์วันนี้นะครับ
ขอบคุณครับคุณหมอมนตรีนะครับ เมื่อกี้ตอนกอดตัวเองคิดถึงอะไรกันบ้าง ผมนี่สบายใจมากรู้สึกแบบ อย่างน้อยเราก็เป็นคนที่กอดตัวเองได้แน่นมากกว่าใครหลายคนในห้องนี้ คือด้วยรูปร่าง <laughs> แซวเล่นนะฮะจริงๆคืออันนี้ขอแชร์ได้ไหมครับคุณหมอ แชร์ได้เนาะคือเมื่อกี้รู้สึกกอดตัวเองแล้วขอบคุณที่ได้มานั่งอยู่ในห้องประชุมนี้ ตั้งแต่พลเอกณพลมาพูดเรื่องของการมีสติในทุกอิริยาบถเรื่องของการรักษาสุขภาพ อาจารย์วรพัฒน์มาพูดเรื่องการใช้คำเรื่องของการพูดเชิงบวกมาเจอคุณหมอด้วยรู้สึกแบบ เฮ้ยมันเป็นชั่วโมงกว่าๆที่รู้สึกเท่านี้ผมมัน happy แล้วอะ และเทียบกับตัวเองเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วผมยังนั่งดูซีรีส์เกาหลีซึ่งแบบบางทีมันไม่ต้องพูดแต่มันเป็นพลังเชิงลบอะเคยเจอไหมเวลาแบบนางเอกงอนพระเอกอะ อะไรอย่างเงี้ยคือละครไทยก็มีอะแล้วรู้สึกแบบเฮ้ย โอ้พูดแล้วคือรู้สึกขอบคุณตัวเองที่ได้เอาตัวเองมาอยู่ในห้องนี้สุดยอดสุดยอดจริงชอบมากเลยครับ